สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการสอนใส่สกินแชร์ในระบบแชร์สกินนะคะ ซึ่งกว่าเราจะรู้วิธีใช้แล้วก็เห็นมีคนทักมาค่ะว่ามันใส่ยังไงก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะคะ โดยไอตัวป้ายที่มันบอกว่าเหลืออีก สาม ครั้งอะค่ะ คือมันมีไว้แค่ดูเฉยๆนะคะ ว่าเรายืมสกินไหนได้บ้างอะค่ะ ส่วนวิธีใส่สกินจริงๆอะมันต้องเข้าไปในห้องล็อบบี้ข้างในเกมอะค่ะ ซึ่งวิธีจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวก็ข้ามไปตอนที่ว่าเราได้ห้องกันเลยก็แล้วกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็ตัดมาในจังหวะที่ว่าเราได้ห้องกันแล้วนะคะ ซึ่งขอเวลากดเริ่มเกมสักครู่ค่ะ นี่ค่ะคือมันต้องมากดในนี้เลยนะคะ มันไปกดข้างนอกไม่ได้ค่ะ ไปกดตรงระหว่างรอห้องก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตแบนฮันก่อนแป๊บนึงนะคะ แบนก่อน เพราะว่าเราทำคลิปตอนที่ว่าอยู่ในโหมด rank พอดีค่ะ สักครู่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูตัวหนึ่งนะคะ งั้นเราเลือกนักจิตวิทยาค่ะ ตัวนี้ใช้ได้โหดอยู่ เห็นคนอยู่มาเลยด้วย มา นี่วิธีง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณกดเข้าไปที่ตรงตู้เสื้อผ้าแล้วหลังจากนั้นคุณก็สามารถกดใส่สกินได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นว่าเป็นแชร์ให้เลยนะคะ สกินไหนที่เราไม่มีอะค่ะ มันจะมีตัวแชร์ของเพื่อนร่วมทีมให้อยู่ เนี่ย คุณแค่ทำอย่างนี้ กดใช้ไป จบแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะ วิธีใช้สกินแชร์ของเพื่อนร่วมทีมนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ใส่เลย เดี๋ยวดูสิ perk โอเค เอา perk นี้แล้วกันนะ โอเค คลิปนี้มันก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself เดี๋ยวเราขอไปสมาธิกับ rank ก่อนค่ะ